สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์ พันธ์ทรัพย์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่สามสามศูนย์หกเจ็ด การท่องเที่ยว ชื่อฉายาคือปลาดุกนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมท่องเที่ยวของผมนั่นก็คือ โปรแกรมเที่ยวเกาะพีพีสองวันหนึ่งคืนครับ โดยโปรแกรมวันแรกนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกันที่สนามบินดอนเมือง โดยที่เรานัดกันเช้าว่าเราจะรีบขึ้นบินรอบเช้าเพื่อไปให้ถึงจังหวัดกระบี่โดยเร็วนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงจังหวัดกระบี่ และพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปยังท่าเรือเฟอร์รี่เพื่อขึ้นท่าเพื่อขึ้นเรือไปยังเกาะพีพีนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่งผู้โดยสารลงที่ท่าเรือเกาะพีพีครับผม สิบนาฬิกา นำนักท่องเที่ยวเช็คอินที่พัก พี พี โกโก้บีชรีสอร์ท ซึ่งเป็นที่ทับที่พักหรูระดับสี่ดาว เป็นที่พักที่ติดริมชายหาดนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสนุกกับโปรแกรมเล่นน้ำดูปะการังหน้าหาด หรือว่าท่านยังสามารถเล่นน้ำกับที่พักก็ได้นะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพักรับประทานอาหารที่โรงแรม พี พี โกโก้บีชรีสอร์ทครับ บ่ายโมงนะครับ นำนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ สิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงนะครับ นำนักท่องเที่ยวเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติในเกาะพีพีนะครับ สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมง รับประทานอาหารเย็นที่โรงแรมนะครับผม สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่ม เดินชเดินชมแสงไฟในยามค่ำคืนที่โรงแรมมีการจัดเตรียมไว้ให้นะครับ ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่ม พานักท่องเที่ยวกลับเข้าที่พักเพื่อพักผ่อนนะครับ สำหรับโปรแกรมวันที่สองนะครับ เก้านาฬิการับประทานอาหารเช้าที่โรงแรม พี พี โกโก้บีชรีสอร์ทนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนำนักท่องเที่ยวเดินป่าในยามเช้า เพื่อศึกษาต้นไม้และผลไม้ทางธรรมชาตินะครับ สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยง เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม และเตรียมเตรียมขึ้นเรือเฟอร์รารี่ครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือเที่ยงครึ่งนะครับ ขึ้นเรือเฟอร์รารี่ที่ท่าเรือหมู่เกาะพีพีนะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงท่าเรือเฟอร์รารี่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ สิบสี่นาฬิกาขึ้นเครื่องบินเพื่อกลับไปยังกรุงเทพนะครับ แล้วก็ สิบห้านาฬิกานะครับ ถึงสนามบินดอนเมืองโดยสวัสดิภาพครับผม สำหรับใครที่สนใจนะไปเที่ยวกับผมนะครับ โดย คิดคนละ ห้าร้อย บาทต่อคนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ